ก็ขอสวัสดี และขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องสระไพศาล Channel อยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เวลาประมาณ หก จะหกโมงแล้วครับ ตื่นมาให้อาหารปลาช่วงนี้นะครับ จะได้ให้ให้มันเสร็จๆไปนะครับ วันนี้ก็แดดออกแต่เช้าอีกแล้วครับ โอ้โห นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่โผล่ขึ้นมาแล้ว ปลาดุกตัวใหญ่มากครับ ไซส์ประมาณเท่า ข้อมือใหญ่ๆอะนะครับ ช่วงเช้า บรรยากาศก็จะแดดออกแต่เช้านะครับ แต่เช้า ต่อไปก็จะให้อาหารเม็ดใหญ่นะครับ เมื่อกี้เม็ดเล็กหมดแล้วนะครับ แบบ เม็ดใหญ่ก็จะให้ด้านนอก ตอนนี้อาหารปลาเริ่มหมดแล้ว รอ ผู้สนับสนุน โอนเงินมาให้นะครับ ตอนนี้ยังเงียบ ไม่รู้จะได้ตอนไหนครับไม่รู้ ก็ต้องรอติดตามชมตอนต่อไป นะครับ ครับ อืม อาหารปลาจะหมดแล้ว นะครับ ก็จะนั่ง รอดู ปลาช่อนตัวใหญ่จะโผล่มากินอาหารหรือไม่ นะครับ ช่วงเช้า ส่วนมากปลาช่อนช่วงเช้า เขาจะไม่ค่อยโผล่มานะ นานๆจะโผล่ที ไอ้ตอนเย็นนั่นน่ะ ยามใดที่เมื่อหิวสุดๆนั่นแหละจะโผล่มานะครับเห็นแบบจะๆเลย ปลาช่อนจะเป็นปลาที่ลีลามาก โอ้โห แสดงว่า จะเจอ งับ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
สำหรับคลิปนี้ให้ชมบรรยากาศช่วงเช้าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้า นะครับ สำหรับ ช่วงนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ